สวัสดีจ้า สวัสดีอีกครั้งนะจ๊ะ เมื่อกี้ทำคลิปแรกไป พริกราดปลา จะชิมให้ดูสักหน่อยฮะ เอามือไปปัดวิดีโอหายไปเลย แต่ก็ได้ทำคลิปอยู่นะจ๊ะ แต่ไม่เรียบร้อย ยังไม่ได้ say goodbye กัน ยังไม่ได้อะไรเลย มันก็ไปเลย ไม่ทำ วันนี้จะไม่ทำคลิปยาวไง จะทำแบบเป็นตอนๆ ไป พริกราดปลาที่ซื้อมา ต้องขออภัยโทษด้วยนะจ๊ะ จบแบบไม่เรียบร้อย ยังไม่ได้ลากันเลย แต่ก็ทำให้ดูแล้วจ้ะ นี่ก็คลิปที่สองจ้ะ ทำอะไรเอ่ย รู้ไหม เหมือนเดิม น้ำพริกปลาร้า พริกสดจ้ะ พริกหนุ่ม แล้วก็พริกแกง พริกแกงแดงๆ เอาผสมกัน นี่กำลังโขลกเลย ให้เราทำอย่างละคลิปมันสั้นๆ จะได้ดูแบบสบาย ไม่ต้องดูยาวใช่ไหม แหม จบยังไม่ดีเลย ทำไอ้พริกราดปลาน่ะ กำลังตำพริกอยู่ พริกปลาร้าจ้ะ น้ำพริกปลาร้า อร่อย อร่อย แต่วันนี้ไม่ใช่ปลาร้าในขวดนะจ๊ะ หลนปลาร้าสดๆ เลย ทำแบบสดๆ เลย ปลาร้าปลากระดี ก็พอกินได้จ้ะ ปลาร้าปลากระดี หอม ยังไงก็สู้แบบเราหลนเอา ต้มเอาอะ ต้มไว้แล้วเนี่ย เดี๋ยวให้ดู เนี่ย เอาอีกแล้วเนี่ย มือตัวเองอะชอบไปกดปุ่มวิดีโอ หลนน้ำปลาร้าไว้แล้วจ้ะ ปลาร้าสดๆ เลยนะ แต่ต้องค่อยๆ เดี๋ยวก้าง พริกก็อย่าตำแหลกละ ตำแบบโบราณโบราณ สั่งย่า เขาเคยสอนไว้ว่าตำน้ำพริกให้อร่อย ปลาร้าต้องหยาบ เมื่อก่อนเขาไม่ตำนะ เขาเอาปลาร้ามาเทใส่ถ้วย เขาเอามือบี้พริก เอามะนาวบีบ ปลาร้าใส่ลงไป มันอร่อยอย่างนั้นอันนี้ขนาดเขาทำงั้นยังอร่อยดีนะ โอเคจ้ะ นี่ก็ค่อยๆน้ำพริกเสร็จแล้วจ้ะ แล้วก็หล่นปลาร้าที่เราหล่นนะ ค่อยๆเทใส่ลงไป อุ้ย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 ก้างเดี๋ยวก้างมันจะลง ปลาร้าปลากระดีหอมหอม มะนาวบีบลงไปจ้ะ ตำก็ไม่เหลือ พวกน้ำพริกปลาร้ากะปิเนี่ย กินหมด รู้ว่าตำก็กินแหละแต่มันอยากจะไว้กินหลายๆวัน มันแซ่บ มันหยุดไม่ได้ วันนี้อากาศเนเธอร์แลนด์แย่เลยจ้ะ จริงๆทั้งวัน พายุ ฝนตกลูกเห็บตก หิมะไม่ตกหรอก อากาศน่านอนน่ะบอกตรง แต่ก็ต้องทำคลิปให้พี่น้องดูไม่นอนหรอก ผงนัวเด้อ อย่าลืมเด้อ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่เด้อ เพราะปลาร้ามันก็ออกเค็มๆไงแล้วก็ หมดแล้วเนี่ย โน่น พายุมาพัดหมดอะไรแขวนไว้นะในหลังบ้านไม่เหลือ มันตีลงไปหมด เดี๋ยวชิมก่อน ชิมก่อนชิมก่อน ปลาร้าปลาแดก ใส่ผงนัวหน่อยปลาร้ามันเค็มนะเนี่ย ใส่หมดเลย ก้างลงไป ดีละ เปรี้ยว ดู ตำแจ่ว วันนี้ตำเยอะ ใส่พริกหนุ่มไปด้วย มันจะได้หอมๆ ใส่ถ้วยก่อนจ้ะ ถ้วยกับถ้วยใหญ่ๆ เลยนะ เอาให้เต็มที่วันเนี้ย มีผักแล้วเนาะ นั่งจิ้มผัก กวาดให้เกลี้ยง โอเค โอเค กวาดให้เกลี้ยง จะว่าไปนะ ทำกับข้าวไทยนะ มันก็ใช้เวลาเยอะเยอะอยู่นะ นี่ แซ่บบ่ ปลาร้านะจ๊ะ อู้ นี่ พริกหนุ่มด้วย โอ้โห สุดยอด นะจ๊ะ ปลาร้าหลนเองเลย วันนั้นทำแต่ก็ มันก็โอเคอยู่ แต่มันต้องหลนเอง โอเคนะจ๊ะ มีอะไรมั่งอะ ผักดิบแล้วก็มีจ้ะ เดี๋ยวจะไปจิ้มก็คือมีหอม เมื่อวานก็เห็นอยู่ แตงกวาอ่อน ไม่หั่น กัดเอาเลย มันจะแซ่บ กัดกรุบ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  ผักชี ผักชีล้างแล้ว ทุกอย่างล้างเสร็จเรียบร้อย สะระแหน่ สะระแหน่ก็งาม อันนี้สำหรับพัสดุดิบจ้ะ ผักดิบนะจ๊ะ นะจ๊ะ สำหรับผักสุกก็ไม่มีอะไรมากมายจ้ะ ก็คือลวกฟักอ่อนจ้ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ หน่อไม้สวยๆ หน่อใหญ่ๆ แล้วก็หน่อไม้หน่อเล็กๆ ขมลมๆ แค่นี้ก็โอเคนะจ๊ะ ไม่มีอะไรมากมายก็มีผักแค่นี้ น้ำพริกปลาร้าแซ่บๆ หลนปลาร้าเองจ้ะ มานะจ๊ะ มาทานด้วยกันจ้า มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บด้วยกันจ้า โอ้โห น้ำลายไหล เดี๋ยวกินข้าว ข้าวหุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะมาชิมนะ ฟักลวก ฟักอ่อน ชิมเข้าไปเนี่ยนะ อะไรจะอร่อยเท่าปลาร้าไม่มีแล้วจ้ะ สุดยอด มากินด้วยกันนะ มาทานด้วยกันจ้ะ หน่อไม้ ฉีกออกมาเสียงดังควักเลย มันแซ่บ แซ่บ บอกตรงๆ เลย แซ่บ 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 วันนี้ก็สำเร็จแล้วจ้ะ พริกปลาร้า พริกหนุ่ม หลนปลาร้าเอง ปลาร้าปลากระดีจ้ะ สุดยอด เดี๋ยวเมื่อกี้นี้ คลิปมันตัดไป ที่ว่าพริกราดปลา กำลังจะชิมมันปั๊บไปเลย ยังไม่ได้ลาอะไรกันเลย แต่ก็ชิมแล้วนะ ชิมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เอามือไปโดนวิดีโอ นี่ก็คือปลาราดพริกจ้ะ ปลาราดพริก พูดกลับอีกแล้ว เป็นยายชมพู่เลย <laughs> ดูคลิปข่าวยายชมพู่ เขาบอกว่า ผู้ร้ายจับลุงพล ไอ้พลอีแตน ผู้ร้ายจับลุงพล แต่เขาไม่ได้บอกว่าตำรวจจับลุงพล หัวเราะ นี่ค่ะ ปลาราดพริก พริกราดปลาจ้า โอเคนะจ๊ะ คลิปนี้ก็เป็นพริกสดนะจ๊ะ ไม่ เมื่อกี้มันตัดเร็ว อร่อย ชิมแล้ว วันนี้อาหารสองอย่าง น้ำพริกแล้วก็พริกราดปลาจ้ะ <laughs> จะพูดผิดอีกนะจ๊ะ ลองไปทำกันดูนะจ๊ะ เป็นพริกสด ไม่ได้ใช้พริกแกง แต่อร่อยจ้ะ แตงอะไม่หั่นหรอก เดี๋ยวมันไม่อร่อย มันต้องแบบจิ้มทั้งลูกเลยนี่ จิ้มกรอบๆ เนี่ย เต็มคำเลย แตงใหม่ๆ หวาน จ้ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ นี่ก็เย็นแล้ว โอเคจ้ะ ช่วยดูคลิปด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกๆ คนที่ให้กำลังใจจ้า ถ้าอยู่เมืองไทยกันก็นอนหลับฝันดีนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย